สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> จิตวิญญาณเหล็กไหลคราวนี้ก็ได้นำพาผมมาสู่การวาดกันดั้มที่ยากที่สุดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> นั่นก็คือ RX เจ็ดสิบแปด ขีดสามนะครับ หรือจะเรียกว่า จี สาม กันดั้มก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะต่างจากรุ่นที่ผมวาดก่อนหน้านี้ครับ นั่นมันคือ RX เจ็ดสิบแปด รุ่นที่สองนะครับอ่าไอที่เป็นรุ่นขาวดาวอ่าขาวน้ำเงินแดงนะครับ ส่วนรุ่นแรกมันจะเป็นรุ่น prototype นะครับอ่าพูดง่ายๆก็คือรุ่นที่ผมวาดเนี่ยมันคือรุ่นที่สามนะครับ ซึ่งก็หมายความว่ามันเหนือกว่ารุ่นที่สองนั่นเอง <laughs> ได้ข่าวมาว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเหนือกว่ารุ่นที่สองถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าเป็นพลังของมันนะครับ เพราะมันเป็นการอ่าพัฒนาขึ้นมานะครับให้มันยกระดับให้เหนือกว่ารุ่นที่สองนะครับอ่าพูดง่ายๆคือตัวนี้มันวาดค่อนข้างยากขึ้นนั่นเองครับอ่า <laughs> มันยากจริงๆนะครับอ่านี่เราก็มาเริ่มวาดเลยนะครับอ่าแต่ส่วนหลักๆหน้าก็จะคล้ายๆเดิมนะครับโครงเดิมอ่าแต่ที่มันยากก็คือจิตวิญญาณของเรานะครับ อ่าเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่สามครับฉะนั้นเราต้องตั้งใจวาดยิ่งกว่าเดิมนั่นเอง <laughs> และนี่คือปีกหมวกมันนะครับอ่าไอ้ตรงแหลมๆก็คือตานะครับจากนั้นเราก็วาดทำการวาดคล้ายๆเหมือนกับอ่าหมวกกันน็อกนะครับนี่ตรงบริเวณแก้มอ่าเป็นแบบนี้เลยครับ วาดสองข้างให้มันประมาณเท่าๆกันนะครับนี่มันจะเป็นหมวกกันน็อกตรงบริเวณแก้มนี่มันก็จะมีมุมๆนิดๆหน่อยๆนะครับอ่านี่ การวาดครั้งนี้ผมก็จะตั้งใจหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนามากกว่ารุ่นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับฉะนั้นการวาดครั้งนี้ผมจะตั้งใจมีสมาธิแน่วแน่แล้ววาดให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมนั่นเองครับ <laughs> แต่พูดแล้วก็โอเคนะครับตามนั้นเลยครับ <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นปากนะเป็นเอกลักษณ์ของกันดั้มนะครับอ่าซึ่งกันดั้มก็ไม่ว่าจะเป็นกันดั้มรุ่นไหนถ้าขึ้นชื่อว่ากันดั้มหน้าตาก็จะคล้ายๆนะครับทรงนี้เหมือนกันหมดนะครับอ่า นี่ นี่ผมจะระบายดำๆให้ดูนะครับจะได้เห็นตาชัดๆครับตาแหลมๆเท่ๆนี่ แล้วตรงนี้ครับนี่คือจุดเด่นนะครับของกันดั้มจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเป็นรูปากมันนะครับ นี่แบบนี้เลย แค่นี้เราทุกคนใครใครได้เห็นหน้าตาประมาณนี้นี่ก็จะเป็นกันดั้มหมดเลยนะครับอ่า ตรงนี้ก็เป็นช่วงของแก้มนะครับก็จะเป็นอ่าเป็นอ่าเป็นร่องระบายอากาศนะครับอ่าตรงส่วนหัว นี่ผมก็จะขีดประมาณนี้ จากนั้นก็เติมเลยนะครับนี่ตรงนี้มันก็จะเป็นอ่าหงอนของมันนะครับอ่านี่ อารมณ์ชุดมันก็เหมือนกับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง เลยนะครับ มันก็เป็นทรงแบบอ่าหัวของ อ่าคนญี่ปุ่น ทรงผมญี่ปุ่นสมัยก่อนนะครับอ่ามันจะเป็นทรงผมแบบอ่ามีกระจุกอยู่ตรงหัวนะครับ ประมาณนี้เลย อ่าจะบอกเป็นคล้ายๆกับทรงของนักรบซามูไรก็ได้อ่าประมาณนี้เลยครับ ทรงโบราณนี่แล้วทำมาเป็นหน้ากากเป็นหัวหมวกกันน็อก อ่าประมาณนี้เลยครับโค้งๆ ขีดไปนะพยายามตั้งใจขีดนะครับอ่านี่ผมก็ตั้งใจเต็มที่แล้วเพราะตัวนี้นี่บอกได้เลยว่าวาดค่อนข้างยากนะครับยากกว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด รุ่นที่สองที่เคยวาดไว้นะครับเพราะนี่คือรุ่นที่สามนะครับย้ำนะครับนี่คือรุ่นที่สามนะครับไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> บอกเลยว่ารุ่นที่ผมวาดอยู่คือไม่เหมือนเดิมนะครับอ่าอย่าคิดว่ามันเหมือนเดิมนะครับจริงๆมันไม่เหมือนนะครับอ่า feel มันต่างกันลิบลับเลยนะครับ โอเคนี่ตรงนี้ครับเป็นร่องระบายผมทาสีให้ดูชัดเจนเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมไว้ทำจริงๆจะให้มันเนี้ยบกว่านี้ครับทีนี้ก็ลวกๆไปก่อนนะครับมันก็ประมาณนี้ครับอ่าขี้เกียจเลงนะครับ <laughs> นี่ใส่เลย โอเค อ่า ได้แล้ว นี่แค่นี้เราก็จะได้หัวของ จี สาม กันดั้มแล้วนะครับอ่าหรือจะเรียก จี ที ก็ได้นะครับไม่ขัดนะครับว่าจะเรียกว่าอะไรอ่าผมก็เรียกง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจง่ายแล้วว่าเป็น จี สาม นะครับอ่าเป็น จี สาม หมายถึงเลขสามนะครับเป็นรุ่นที่สามอ่า ทรงพลังกว่ารุ่นที่สองการวาดก็วาดยากกว่ารุ่นที่สองนะครับ <laughs> ย้ำว่าวาดยากกว่านะครับ อ่าผมเติมลายเส้นให้ดูชัดๆเลยนะครับอ่าจะได้เห็นหัวสวยๆหล่อๆครับอ่าแล้วนี่ก็คือคอนะครับเส้นนี้คือคอ โอเค จากนั้นก็คือการขึ้นโครงของหุ่นยนต์นะครับอ่าผมก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ นี่คือส่วนของไหปลาร้าคร่าวๆของหุ่นยนต์นะครับ และนี่ก็คือช่วงหน้าอก นี่ประมาณนี้ มันจะยื่นออกมาข้างหน้านะครับ ขีดมาอย่างนี้เลย ให้นึกถึงกล่องเอาไว้นะครับ อ่า นี่ประมาณกล่อง นี่ประมาณนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบกล่องเลย นี่คือลากเส้นตรงกลางนะ เพื่อวัดระยะให้เกิดความ balance ซ้ายกับขวานะครับ อ่า แล้วนี่คือช่วงกลางท้องนะครับ ก็เป็นกล่องนี่ช่วงสะโพกก็เป็นกล่องเช่นกันนะครับ นี่ขีดเลย อ่าสวยงาม จากนั้นก็ต่อขาเลยครับ ขาท่อนบนนะครับ แล้วก็ขาท่อนล่าง ผมก็พยายามจะปรับระยะนะครับ ให้มันพอดีกับกระดาษ เอ สี่ นะครับ หวังว่าจะไม่เกินนะครับอ่ารุ่นที่สองที่ผมวาดไปก่อนหน้านี้มันเกินนะมันล้นนะครับ รุ่นนี้มาลุ้นกันนะครับว่าจะล้นหรือเปล่าครับ อ่าพอดีครับโอ้โหสุดยอด งานนี้ไม่ธรรมดาครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ อ่านี่คือกล่องของหัวไหล่นะครับอ่าเป็นรูปทรงกล่องของหัวไหล่อ่าประมาณนี้นะครับ นี่ จากนั้นก็เติมแขนไปนี่คือกล่องแขน เราก็วาดเป็นกล่องกล่องเหลี่ยมๆนะหุ่นยนต์มันเป็นลักษณะทรงกล่องอยู่แล้วครับให้เรานึกถึงมุมกล่องเหลี่ยมๆได้เลย นี่ประมาณนี้ แล้วก็มือมือก็มั่วๆไปก่อนนะครับกำหมัดมั่วๆไป โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการเติมรายละเอียดนะครับอ่าเวลาเราวาดกันดั้มนี่ถ้าเราขึ้นโครง anatomy ได้ทุกอย่างมันก็แค่เติมไปเรื่อยๆนะครับให้เราจำรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับอ่านี่ ตรงช่วง เขาเรียกว่าอะไรตรงช่วงอกด้านบนอ่ะมันจะยื่นแหลมๆนะครับสำหรับหุ่นยนต์แนวสไตล์กันดั้มนะครับมันจะเป็นประมาณนี้เกือบทุกรุ่นเลยมั้งเนี่ยอ่า <laughs> แล้วนี่คือปกมานะปกคอเสื้ออ่านี่ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับผมพยายามจะไม่หลงเหลี่ยมนะครับนี่ประมาณนี้ อ่าขีดแล้วก็ขีดลงมานี่มันจะได้ปกแล้วรูปแบบของปก มันจะเป็นปกที่อ่าเราเวลาเราหันด้านข้างเอียงข้างไปเล็กน้อยนะหุ่นมันจะดูสวยนะผมเลยต้องวาดให้มันหันข้างนะครับข้างนิดนึงแต่หัวผมจะวาดหัวตรงๆนะมันจะได้ง่าย อ่าการวาดหุ่นยนต์เราอย่าไปหามุมยากๆนะหามุมง่ายๆก็พอนะครับแต่ว่าพยายามอย่าใช้มุมตรงนะเพราะถ้าใช้มุมตรงเนี่ยเราจะไม่ได้เรียนรู้กับจากการที่เราวาดเป็นสามมิตินะครับ เพราะว่าเวลาเราวาดหุ่นเราต้องวาดให้มันมีเหลี่ยมมุมนะครับมันจะดูเกิดเป็นอารมณ์สามมิตินั่นเอง มันจะดูเหมือนกับมีอ่า เป็นเหลี่ยมๆเป็นก้อนๆอะไรประมาณนี้นะครับจะดูแข็งแกร่งนั่นเอง อ่าแล้วนี่ก็คือตรงช่วงช่วงหน้าอกที่มันยื่นออกมานะครับนี่ผมก็ตีเส้นตรงกลางลงมาเลยนะครับให้ดู balance อ่าพอมันเอียงไปทางด้านซ้ายมือเราเล็กน้อยไอไอสิ่งที่อยู่ด้านซ้ายมือเราจะค่อนข้างแคบกว่าด้านขวานะครับอ่าให้เราประมาณเอานะครับ นี่มันก็จะจะโอเคนะครับมันจะได้ดูเหมือนกับลักษณะหันไปทางด้านซ้ายมือเรานะครับ เล็กน้อยนี่ประมาณนี้ นี่คือเอกลักษณ์นะช่วงช่วงท้องอ่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีขีดๆอย่างนี้สองเส้น ไม่ยากเลยนะค่อยๆวาดตามผมอ๋อเนี่ยประมาณนี้ครับ อ่าตรงนี้ก็ขีดให้ชัดหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็น <laughs> ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะวาดยากนะครับ <laughs> ถึงแม้ผมจะวาดมาแล้วครั้งหนึ่งทำคลิปมาครั้งหนึ่งนะคลิปนี้ก็ถือว่า วาดยากนะครับอ่าไม่ใช่วาดง่ายๆ <laughs> โอเคครับตรงนี้ก็คือที่ระบายที่ระบายอากาศนะครับอ่าเป็นที่ระบายความร้อนนะครับเป็นบานพับอ่านี่ครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นก็จะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับตัวเดิมนี่หว่า <laughs> ก็จริงๆทรงของมันก็เป็นทรงจริงๆรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่น prototype ก็คล้ายๆกับรุ่นสองนะเป็นพัฒนาต่อยอดมารุ่นที่สามก็พัฒนามาจากรุ่นที่สองนะฉะนั้นความเหมือนมันก็มีเหมือนนะครับอ่าแต่มันก็มีความต่างบ้างเล็กน้อยนะครับ <laughs> ก็ไม่ใช่เหมือนสักทีเดียวนะครับอ่าไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่ารุ่นที่สามนะครับอ่านี่อย่างน้อยๆนี่ก็คือพลังครับ พลังนี่ผมได้ข่าวมาคือมันมากกว่ารุ่นสองถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าฉะนั้นเวลาเราวาดเนี่ยมันก็ทรงพลังนะครับมันจะทรงพลังมากกว่าเดิมหนึ่งร้อยสามสิบ หรือพูดง่ายคือมันจะวาดยากขึ้นนั่นเองนะครับ <laughs> นี่ผมว่าตัวนี้ผมก็ทำใจแล้วว่ามันจะยากนะครับอ่านี่ประมาณนี้ครับ สวยงาม จากนั้นเราก็ทำการวาดหัวไหล่อีกข้างหนึ่งครับนี่เวลาผมร่างโครงมันก็เป็นโครงสี่เหลี่ยมโง่ๆใช่ไหมครับอ่าแต่เวลาเรามาสเก็ตจริงๆก็หักเหลี่ยมมุมมันหน่อยนี่ให้มันเป็นมุมหกเหลี่ยมบ้างอย่างนี้ครับนี่ประมาณนี้เลย อ่าเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนด้านเท่าอะไรก็ หักได้เลยครับนี่นี่นี่คือตรงบริเวณรายละเอียดตรงหัวไหล่นะครับ อ่ามียื่นๆมา นี่แล้วนี่คือ detail นะครับผมขูดลายเอาไว้อ่านี่จะเป็นลายไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ นี่ผมก็จะเติมเติมย้ำๆไปนี่ผมเติมลายไปนะครับ ในภาษาการเล่นหุ่นกันพาก็เรียกว่าเดินลายนะครับ <laughs> ผมก็เดินลายเอาไว้นะครับอ่าส่วน decal decal อ่าติดติ๊กเกอร์อะไรเดี๋ยวผมค่อยไปติดทีหลังนะครับอ่าตอนนี้คือแค่ขอร่างโครงรายละเอียดนิดๆหน่อยๆให้รอดก่อนนะครับ อ่านี่ครับผมก็เติมเติมไปครับ การมีลวดลายอย่างนี้ทำให้ดูเป็นหุ่นยนต์ดูรู้สึกซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับอ่า นี่ พอเราขีดแต่ละครั้งเราจะดูเลยครับมันดูแล้วมันทรงได้หรือเปล่านะครับนี่มาดูสัดส่วนตรงนี้คือ beam saber นะครับ อ่าที่มีอานุภาพร้ายแรงกว่าของเดิมถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่จัดไป อ่าขีดไปครับนี่คือลาย โอเค อาจผมอาจจะวาดเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดไปนะครับอย่าไปถือสานะครับเพื่อนๆสามารถวาดให้มันตรงกว่าผมได้นะครับนี่ ผมแค่ร่างให้ดูเป็นเป็นอ่าเป็นคร่าวๆพอเป็นกระใสนะครับ <laughs> อ่า นี่ประมาณนี้ครับนี่คือช่วงเอวช่วงเอวช่วงท้องนี่จัดไปครับ นี่พอตรงด้านขวามือเราก็มีเหลี่ยมมุมหน่อยแต่ตรงนี้ไม่ต้องมีนะครับอ่าตรงขวามือเราต้องมีเหลี่ยมมุมหน่อยเพราะว่าเราหันไปทางซ้ายมือนะครับ อ่าหันไปทางซ้ายมือเราฉะนั้นทางขวามือเราก็ต้องมีแบบมีอะไรที่มากกว่าทางซ้ายนะครับอ่ามันก็จะมีแบบตรงนี้เป็นเหลี่ยมมุมนะครับนี่ เติมหน่อยครับอะไรที่ดูสั้นดูไม่ดีมันดูแล้วมันยังไม่ balance ก็ลากให้มัน balance หน่อยครับอ่านี่มันจะเริ่มเป็นมุมแล้วเห็นไหมนี่แบบนั้นนี้ครับอืมแล้วค่อยมาดูครับเวลาเราวาดเสร็จทีละนิดนี่เราค่อยซูมออกมาดูไกลๆหน่อยนะว่ามัน balance มันสมดุลยังหากเราวาดแล้วยังไม่สมดุลนะครับเราก็สามารถทำการปรับเส้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะดูซ้ายขวาเนี่ยมันจะเอียงประมาณเท่าๆกันนะครับอ่ามันจะรู้สึกถึงองศาที่ดูแล้วมันเกิด balance ไม่เบี้ยวไม่บูดอะไรมากมายนะครับอ่าโดยดูอิงจากอ่าโครงสร้าง anatomy ที่เราร่างเอาไว้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับให้เราอยู่ประมาณในขอบของกล่องที่เราร่างโครงเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราร่าง anatomy อนาถาให้มันเป็นทรงกล่องที่มันดูดีแล้วเนี่ยเวลาเราเติมรายละเอียดต่างๆนะครับมันจะทำให้เราสามารถกะระยะอะไรได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ผมก็ดูตามกล่องที่ผมร่างไว้คร่าวๆนะครับจากนั้นผมก็เติมไปทีละเรื่อยๆอ่าตรงนี้ก็เป็นช่วงเอวก็เติมกระโปรงไปนะครับนี่เป็นกระโปรงด้านหน้า อ่า ไอ้ตรงช่วงเอวตรงนี้มันดูแล้วมันมันหนาไปผมก็ลดไปนิดนึงนะครับอ่าประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเหลี่ยมมุมนะครับเหลี่ยมมุมของกระโปรง อ่าแล้วตรงนี้ก็เป็น detail รายละเอียดของกระโปรงหน้านะครับมันจะมีก้อนสี่เหลี่ยมเต้าหู้ตรงนี้นะครับอ่า ประมาณนี้เลย อ่านี่ นี่คือเอกลักษณ์เลยนะครับอ่าสำหรับกันดั้มรุ่นแรกครับรุ่นที่สามก็มีเช่นกันนะครับ <laughs> อ่า เพื่อนๆอย่าลืมนะว่ารุ่นนี้นี่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างวาดยากนะครับถึงผมจะวาดอีกครั้งก็ถือว่าวาดยากนะครับอ่าไม่ใช่วาดง่ายๆเลยอ่านี่ก็ค่อยๆเล็มไปครับนี่คือ detail นะครับเติมร่องเติมหลืบไป อ่านี่ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาวาดแขนต่อเลยนะครับนี่แขนอ่าแล้วก็เติมเหลี่ยมมุมไปนะครับอ่าตรงนี้คือช่วงบริเวณข้อศอกนะครับเป็นข้อต่อ อ่า การวาดหุ่นยนต์เนี่ยถ้าถ้าจะให้ดีนะมันจะวาดง่ายขึ้นถ้าเรามีพวกโมเดลนะครับมีกันพลาอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นเหลี่ยมมุมของข้อต่อหรืออ่ามุมต่างๆที่มันจะเป็นลักษณะของหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ อ่ามันจะทำให้เราง่ายต่อการวาดรูปนะถ้าเราได้มาอ่าต่อ figure แล้วเรามานั่งดูนะว่ามุมเหลี่ยมมุมยังไงวาดยังไงประมาณไหนเห็นจะได้เห็นเหลี่ยมมุมมันนะครับอ่า นี่ ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นปืนนะครับอ่าปืนก็เป็นการร่างโครงนะครับก็ร่างโครงไปเรื่อยๆเลยครับนี่ร่างโครงขึ้นมาก่อน อ่าส่วนรายละเอียดข้างในนี่ไว้เติมทีหลังนะครับเราก็ต้องมีโครงก่อนอ่าปืนจะได้ไม่เบี้ยวนะครับตรงนี้คือศูนย์เล็งนะครับอ่านี่ นี่ก็เป็นตัวล็อกมัน ก็ร่างๆคร่าวๆมาก่อนครับนี่คือฐานปืนเลยครับนี่นี่ ลากมาครับตรงนี้เป็นที่เล็งอ่า นี่ ตรงนี้คือที่ใส่กระสุนนะครับอ่าแล้วมีมีตรงนี้เหนี่ยวไกอ่า นี่นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับอ่านี่ อ่าเป็นแพ็คกระสุนแล้วก็ตามด้วยที่จับโอเคนี่คือคร่าวๆนะครับส่วนรายละเอียดนี่คือมั่วเลยนะครับ <laughs> อ่าผมก็ยังไม่ค่อยแม่นรายละเอียดนะครับสำหรับสายลวกก็คือมั่วได้เลยนะครับตามใจ อ่าผมก็ขีดรายละเอียดมั่วๆเลยอ่าเนี่ยลากๆไป นี่ประมาณนี้ครับ โอเคเนี่ยขีดขีด ก็ดูตะดูจากโครงที่เราร่างไว้คร่าวๆนะครับอ่าจากนั้นเราก็เดินลายมั่วๆครับนี่อยากจะเดินลายยังไงก็แล้วแต่ ใส่ไป อ่า หรือเราจะไปเพิ่มเดินลายเองทีหลังก็ได้นะครับอ่านี่ประมาณนี้แค่นี้เราก็ได้ปืนง่ายๆแล้ว อ่าจากนั้นเราก็วาดขาต่อเลยครับ นี่ และนี่คือช่วงข้อต่อของขานะครับก็วงกลมเหมือนกัน อ่าประมาณนี้ นี่ มันก็เป็นจุดเด่นเอกลักษณ์หนึ่งของ RX เจ็ดสิบแปด นะครับมันก็จะมีลักษณะโครงแบบนี้ อ่ามีเกาะขา มีเกาะเข่าแบบนี้ปุ๊บ เอ๊ โอเค นี่แล้วก็เติมเหลี่ยมมุมไปนะครับคร่าวๆแบบนี้ อ่า ตอนนี้ขาเรามันจะหันหันเอ็นไปทางด้านซ้ายมือนะครับ อ่า มันก็ต้องมีเหลี่ยมมุมออกมานิดนึง ปึ๊บประมาณนี้ ตรงนี้คือช่วงท่อนขาด้านล่าง อ่า มันจะเป็นปลอกขานะครับ ถ้านึกถึงก็เหมือนกับกางเกงขายาวนะครับ นี่ใส่อย่างนี้เลย อ๋อ นี่นี่ลายมัน ตรงนี้เป็นช่วงที่อ่าเชื่อมกับหัวเข่านะครับ อ่า ผมก็ยังจะ วาดวาด detail การเป็นช่วงข้อต่อหรือเหลี่ยมมุมยังไม่ค่อยดีนักนะครับ <laughs> มันไม่ใช่ว่าผมจะวาดได้ได้ได้เก่งอะไรมากมายนะครับผมก็ยังมีหลงหลงเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ยังพูดง่ายๆคือยังวาดหุ่นยนต์ยังไม่ค่อยชำนาญนั่นเอง อ่าแต่ว่าจิตวิญญาณของผมมันไปก่อนตัวนะครับ <laughs> นี่เพราะว่าหนึ่งในความฝันของลูกผู้ชายก็คือการที่ได้วาดหุ่นยนต์ได้นะครับอ่ามันเป็นความฝันเด็กๆของผมแล้วนะเพราะว่าผมมีจิตวิญญาณเหล็กไหล Soul of Chogokin ตั้งแต่วัยละอ่อนนะครับ <laughs> ฉะนั้นจุดมุ่งหมายของการวาดรูปนอกจากจะวาดพวกยิงแสงปล่อยพลังหรือฉากต่อสู้นะครับ สิ่งที่ลูกผู้ชายทุกคนนะครับที่มีจิตวิญญาณเหล็กไหลนะครับอ่ามันก็จะต้องประมาณนี้ครับต้องวาดหุ่นยนต์ได้นั่นเองนะครับ <laughs> สำหรับสายวาดรูปอย่างผมเนี่ยถ้า ชอบหุ่นยนต์มีจิตวิญญาณเหล็กไหลถ้าไม่ได้วาดหุ่นยนต์นี่มันก็ไม่ใช่ตัวตนผมแล้วนะครับ <laughs> ฉะนั้นผมก็เลยจะต้องวาดให้ได้นั่นเองนะครับอ่า นี่เพราะหุ่นยนต์นี่สำหรับผมนี่เป็นอะไรที่ยากยิ่งกว่าวาดสัตว์ประหลาดนะครับ อ่าเพราะว่ามันมีเหลี่ยมมุมที่ค่อนข้างจะ เยอะนะครับมันทำให้เราหลงเหลี่ยมได้เลยเนี่ย อ่าแต่ถ้าหากเรามีการกำหนดโครงสร้างอนาโตมีที่ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยจะเหมือนผมเลยนะครับนี่ถึงแม้ว่าผมจะเติมรายละเอียดมั่วๆนะครับแต่มันก็จะสามารถทำให้เราดูดีได้แล้วเราก็ฝึกวาดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็สามารถวาดหุ่นยนต์ได้เนียบเองครับอ่า นี่ นี่ก็เป็นเป็นกระโปรงด้านข้างนะครับเนี่ยผมก็ยังยังหลงเหลี่ยมมุมอยู่นะครับถึงแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นคลิปครั้ง ของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ครั้งที่สองนะครับ <laughs> ผมก็ยังหลงเหลี่ยมมุมเหมือนกันเปียบเลยนะครับเออ <laughs> นี่ อ่า แต่ที่ผมไม่กดดันเลยเพราะว่าแต่ละครั้งที่ผมวาดนี่คือผมวาดเล่นๆนะครับอ่าเป็นการวาดเอาฮานะครับ และที่ผมยิ่งดีใจก็คือว่าที่ผมวาดอยู่ทั้งหมดนี่คือผมวาดไม่ถนัดนะครับเพราะว่าอีกมือหนึ่งนี่ผมถือกล้องอยู่นะครับอ่าการวาดที่จะต้องถือกล้องแล้วมาโฟกัสไอ้ตรงที่ผมวาดเนี่ยบอกได้เลยว่ามันวาดยากนะครับเพราะว่าผมต้องวาดไปแล้วก็ส่องกล้องไปนะไม่งั้นกล้องมันชอบหลุดเฟรมนะครับอ่าสังเกตเพื่อนๆจะเห็นว่ามันบางทีมุมมันโฟกัสอะไรก็ไม่รู้นะครับบางทีก็เกือบจะตกขอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมวาดแล้วมันต้องใช้สมาธินะพอใช้สมาธิปุ๊บเสร็จอ่ามือถือกล้องมันชอบมันหันเอนไปทางอื่นพอดีเลยนะครับอ่า นี่ครับจังหวะนะครับ นี่บางครั้งก็เมื่อยมือนะครับ <laughs> วาดไปแล้วก็เมื่อยนะครับเออไม่ใช่ไม่เมื่อยนะครับมันเมื่อยนะครับยิ่งวาดนานก็ยิ่งเมื่อย อ่าฉะนั้นลายเส้นก็อย่างที่เห็นครับลายเส้นผมก็จะสะทุนอย่างที่เห็นเลยครับอ่า <laughs> แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าสิ่งที่ผมวาดตลอดเวลานี่คือผมฝึกนะครับอ่าผมก็ฝึกตัวเองไปด้วยนะครับ ยิ่งวาดลำบากมันก็ยิ่งเป็นการฝึกตนให้รู้สึกมีความอดทนมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าจริงๆมันก็วาดแบบนี้มันสนุกดีนะครับอ่าไม่ต้องวาดอะไรให้มันอ่าสวยงามมากมายเลยอะไรเลอค่าอะไรตลอดเวลานะครับอ่ามันก็ต้องมีแบบนี้ครับเนี่ยบางทีผมก็ลาก กล้องมันไม่มองตามนะครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่ทันได้ดูนั่นเอง อ่าพอมาดูแล้วก็เออเห็นแล้วมันล้นออกไปแล้วก็ค่อยๆกลับมุมองศาเดิมนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับกับการวาดของผมทุกครั้งนะครับ อ่า เพื่อนๆอาจจะบางบางมุมอาจจะมองไม่เห็นนะครับก็จินตนาการเอาเองได้เลยนะครับ นี่แค่นี้ก็ได้ขาแล้ว ต่อไปก็วาดแขนอ่านี่ ก่อนจะวาดแขนก็เติมโล่ก่อนเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับโล่ โล่มันก็ง่ายๆเลยนะครับอารมณ์เหมือนจะสามเหลี่ยมหัวหัวเหลี่ยมๆหน่อยนะครับสามเหลี่ยมหัวทื่อนะครับประมาณนี้ นี่ลากขอบมา เส้นผมมันก็ลากไม่ตรงนะเพราะว่าส่วนหนึ่งของผมก็ไม่ชอบใช้ไม้บรรทัดนะครับ <laughs> ผมเป็นคนที่ชอบลากเส้นอย่างนี้เลยนะครับอ่าจะเบี้ยวจะเบ้ออะไรผมไม่ค่อยสนใจนะครับอ่าผมชอบลายเส้นที่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว มากกว่าเส้นที่ตรงใช้ไม้บรรทัดนะครับฉะนั้นผมเวลาผมวาดรูปนี่ผมแทบไม่เคยใช้ไม้บรรทัดเลยนะครับ <laughs> ผมก็จะร่างสดอย่างนี้เลย อ่านี่ นี่มันจะเป็นเหลี่ยมมุมนะครับบางทีผมก็หลงหลงไปบ้างนะครับบางทีอ่า อ่าตรงนี้มันจะเป็นรูที่ไว้สำหรับส่องตาลอดมองนะครับ อ่าเพราะว่ากันดั้มนี่เวลามันจะสู้กันนี่มันจะเอาโล่มาบังนะครับแล้วก็ใช้ปืนยิงแล้วมันก็ต้องเล็งก็ต้องเล็งตรงช่องนั้นนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นลายของโล่เขานะครับแบบนี้เลย นี่อารมณ์เหมือนเป็นน็อตเลยอ่านี่แค่นี้เราก็ได้โล่สุดเท่แล้ว โอเค แล้วการการสเก็ตนี่เราไม่จำเป็นจะต้องสเก็ตให้มันสวยนะครับอ่าผมก็สเก็ตในช่องก็ไม่มีสวยสักอันเลยนะครับ <laughs> ให้ดูเป็นโครงคร่าวๆนะวาดตามอย่างง่ายๆครับ อย่าไปเน้นสวยนะครับอ่าสวยเราแต่งได้นะครับอ่ ถ้าเราเราเราวาดแบบเราวาดเอาฮานะครับเราสามารถจะวาดรูปการ์ตูนได้เรื่อยๆนะโดยที่ไม่มีเบื่อนะมันจะสนุกนะครับนี่ ที่ผมวาดอยู่นี้ผมก็สนุกไปเรื่อยๆเลยนะ <laughs> เหมือนกับวาดเล่นๆไปเรื่อยๆไม่ได้วาดจริงๆจังๆเลยนะมันทำให้วาดได้รวดเร็วกว่าวาดจริงนะครับ เพราะถ้าวาดจริงนี่วาดไปเรื่อยๆนี่มันจะเกิดความเครียดนะยิ่งวาดเราวาดไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจนี่มันจะยิ่งเครียดพอยิ่งเครียดยิ่งท้อนะครับแล้วต่อให้เราวาดได้สวยเนี่ยพอเรากลับจะมาวาดอีกครั้งเนี่ยเรากลับเบื่อนะเพราะว่ามันกว่าจะวาดได้ดีแต่ละภาพเนี่ยมันใช้เวลานานนะพอนานเราเราก็เริ่มเริ่มเบื่อนะถึงจะชอบแค่ไหนนะพอทำทุกวันมันก็จะขี้เกียจนะครับอ่า ฉะนั้นที่ผมทำช่อง YouTube ทุกวันอยู่เนี่ย นี่ผมทำคือผมทำลวกๆอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> ที่วาดนี่คือวาดมั่วๆไปเรื่อยๆเปื่อยๆเลยนะครับแล้วมันจะมีตรงมั่งไม่ตรงมั่งผมไม่สนใจเลยนะครับแค่ให้มันออกมาดูว้าวนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วเนี่ยครับให้มันเป็นรูปเป็นหุ่นยนต์ดูแล้วโอเคก็ก็พอแล้วนะครับเนี่ยผมก็พอใจแล้ว นี่ครับมันจะทำให้ผมนี่วาดได้เรื่อยๆแล้วยิ่งวาดเรื่อยฝีมือมันก็ยิ่งพัฒนานะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้สึกเบื่อนะครับ นี่แค่นี้เราก็ได้หุ่นกันดั้มแล้วนะครับอ่า และนี่ก็คือสิ่งที่จะไม่เหมือนกับกันดั้ม RX เจ็ดสิบแปด รุ่นที่สองนะครับอ่า นี่ครับรุ่นที่สามจะต้องมีสัญลักษณ์ จี ทรี นะครับหรือ จี สาม กันดั้มนั่นเองนี่โคตรเท่ปาด yellow ก่อนเกิดสงครามระบายสีจนมือเมื่อยพ่น Cerulean Blue รองพื้นจางๆให้ทั่ว ทา blue gray บางส่วนแบ่งเฉดสีให้มีความหลากหลายมากขึ้น ช่วงเอวกับโล่ละเลงสี lilac ให้เรียบเนียน แต่ห้ามลืมเว้นไฮไลท์ขาวด้วยนะ จะได้มุ้งมิง ไล่เฉดเงา warm gray เพิ่มมิติแสงเงา ย้อมให้ดูเท่ เหล่ให้ดูดี สาด silver เคลียร์เงา เคลือบให้ทั่วหุ่น กันดั้มจะดูดุดันทรงพลังไม่ใช่แค่ชุบสีใหม่ ใช้ purple แยกสีในส่วนข้อต่อแขนและขา เห็นจะจะว่านี่คือ จี สาม ไม่ใช่ RX เจ็ดสิบแปด สอง เผื่อทุกคนยังไม่รู้ว่าสกายนั้นมีจิตวิญญาณเหล็กไหลหมุนเวียนอยู่ในสายเลือด นี่คือปิกาจู แหล่งพลังงาน จี สาม หุ่นตัวนี้ไม่ได้วาดมาเล่นๆ แค่วาดมาขำๆ ติ๊กเกอร์แมวทอง รับประกันได้ว่าไม่ยอมแมว ของแท้ต้องพรีเมียมตาบันได แปะ decal อาเนีย แววตาใสซื่อมีมีมจิ้มลิ้ม ลงดำเพิ่มมิติปิดท้าย ไม่ต้องกลัว reuse สุดติ่ง ย้อมสวยสีทนได้ใจเกินร้อย